สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้มีการโชว์นะครับเทคนิคนะครับในการเทรด Smart Money Concept กำไร 3,000 เหรียญนะครับ เพื่อนๆไปดูกันหรือยัง ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่ผมว่าเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาก คอมเมนต์เนี้ยเราบอกว่า เออ ก็ลองสอนตัว Smart Money Concept เชิงลึกได้ไหมนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรามีอยู่ในกลุ่มของเราอยู่แล้วนะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองมาจัด setup การเทรดเนาะกำไร 3,000 เหรียญเหมือนเดิม แล้วก็รอบนี้ไปเทรดคริปโตนะครับบนแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ ก็เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราเคยเกริ่นไปเนาะว่า Smart Money Concept เนี่ยแนวคิดแล้วก็วิธีการของเขาเนี่ยก็คือการเทรดบนการสร้าง Risk Reward Ratio ซึ่งใช่เลยครับว่าการเทรด Smart Money Concept เนี่ยมันจะมีข้อเสียข้อหนึ่งนั่นคือเรื่องของ risk ไม่ใช่เรื่องของ risk reward เรื่องของ win rate เพราะว่า win rate เนี่ยมันจะไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับระบบอื่น แต่ว่ามันจะ recover ด้วยคำว่า risk reward ratio ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณมี win rate แค่เพียง 50%นะครับบน RR 1ต่อ5เนี่ยยังไงภาพรวมพอร์ตคุณนะก็กำไรอยู่แล้ว แล้วก็ไปกำหนด money management ซึ่งอ่ะ step ที่ 1 นะครับของการเทรด Smart Money Concept เนี่ยก็คือหา break of structure แล้วก็หา change of character ของ market structure หรือว่าโครงสร้างนั่นเองอ่ะเราลองมาดูในกราฟกัน อันนี้คือยกตัวอย่างออเดอร์ที่เป็นออเดอร์ Bitcoin นะครับ ชุดนี้เนี่ยผมออกไปทั้งหมดเนี่ย 0.37 2 ไม้นะครับ แล้วก็กำไร 3,000 เหรียญเนาะ ก็ถือว่าสวยเนาะเราลองมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อน ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ภาพของราคาเนี่ย เราเห็นว่ามันเคลื่อนที่เป็น stage ของ impulse หรือว่าเคลื่อนที่เป็น uptrend ถูกไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวเรื่องของทฤษฎี market structure เนี่ย เราเห็นว่าอันนี้คือ high อันนี้คือ low อันนี้คือ high แล้วก็ low แล้วชุดนี้ก็ high แล้วก็ชุดนี้ก็ low ถูกต้องไหมครับอ่ะเรามองมาดูใน time frame ที่เล็กกันสักนิดนึง พอเราไปลองดู time frame ที่เล็กลงเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ชุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้เรื่องของเวลาในการเคลื่อนที่หรือว่าtime cycle เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าชุดของการฟอร์มพักตัวชุดนี้เนี่ย มันกินเวลาถึงประมาณ 1 สัปดาห์ก็คือ 7 วัน ซึ่ง 7 วันเนี่ยใน Smart Money Concept เนี่ยเราถือว่าเออชุดเนี้ยก็มองว่าราคาเนี่ยมันเหมือนเป็นเทรนขาลงได้เลยนะครับ พอเราเห็นภาพนี้เนี่ยเราก็เริ่มจากการรอให้ราคาเนี่ยเกิด change of character ก่อนนะครับอ่ะสมมติว่าราคาชุดนี้เนี่ยราคามันมีการลงทำ swing low เนาะซึ่งไอชุดเนี้ยทำไมถึงมองว่าราคาเนี่ยเป็น swing low อ่ะเราลองดูนะครับ เราลองดูภาพนี้กันนะอ่ะ ในชุดสวิงเนี้ยอ่ะในชุดสวิงใหญ่เนี่ยมันก็จะมีสวิงเล็กถูกไหมซึ่งอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนหนึ่งในสวิงเล็กเหมือนกันเห็นไหม อ่ะซึ่งราคาเนี่ยมันมีการเกิด change of character ในสวิงเล็ก พอราคามันมีการเกิด change of character ในสวิงเล็กเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บราคาเด้งขึ้นมาใช่ไหม พอราคาเด้งขึ้นมาปุ๊บทำ new low พอทำ new low ปุ๊บเด้งขึ้นมาอีกทำ new low อีก ซึ่งแบบนี้เราจะเรียกว่า break of structure คำว่า break of structure คืออะไรคำว่า break of structure คือลักษณะของราคาเนี่ยที่มีการเบรกโครงสร้าง ซึ่งราคาที่มีการเบรกโครงสร้างหรือว่าราคาเกิด break of structure เนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเอ้ยตลาดเนี่ย confirm ว่า เราจะเล่นในฝั่งของขาลงเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันไม่มีการ break out ตรงชุดนี้เนี่ยยังไงเราเล่นฝั่ง sell ได้ตลอดเวลาแน่นอน ซึ่งใช่ราคาตัวคริปโตเนี่ยมันก็ลง ไอ้จังหวะที่มันลงเนี่ยราคาเนี่ยมันเหมือนจะทำชุดที่เราเรียกว่าการเกิด divergence นะครับ divergence เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยเหมือนจะเป็นสถานะของราคาเนี่ยที่มีการฟอร์มตัวจากขาลงเป็นขาขึ้น แต่ว่าในตำราของ Smart Money Concept เนี่ยเราจะยังไม่หาจังหวะในการเข้า buy เพราะด้วยเหตุผลว่าการหาจังหวะในการเข้า buy เนี่ยมันจะมีความ ไม่ได้เปรียบบน Market Structure ที่ราคาเนี่ยยังไม่เกิด Change of Character อ่ะเราลองมาดูออเดอร์เรากันต่อ พอเราเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บ สังเกตไหมครับว่าราคาตรงเนี้ยมันมีการ break high จังหวะที่ราคาเนี่ยมีการ break high เนี่ย แบบเนี้ยเราจะเรียกว่าราคาเนี่ยมีการทำลายโครงสร้างของราคา ซึ่งการทำลายโครงสร้างของราคาแบบนี้เราใช้คำว่า change of character พอราคาทำลายโครงสร้างราคาปุ๊บ step ที่ 1 เฝ้าแล้วเฮ้ยราคาเนี่ยมีการทำลาย swing low เล็กนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของแนวโน้มในฝั่งของขาขึ้นระยะสั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพนี้เนี่ยมันมีการเบรกด้วยเนื้อเทียน การเบรกด้วยเนื้อเทียนให้ความหมายว่าอะไร การเบรกด้วยเนื้อเทียนให้ความหมายว่าราคาขึ้นแบบ strong พอ step ที่ 2 ครับ เราจะต้องหา demand และหาแนวในการเข้า ซึ่งปกติแล้วคนที่เทรด Smart Money Concept เนี่ยเขาจะใช้หลักการคือใช้ Fibonacci เนี่ยในการวัด Swing Low กับ Swing High โดยถ้าเกิดว่าค่า Fibonacci ที่ต่ำกว่า 50%เนี่ย เราจะมองว่ามันอยู่ในส่วนของ discount zone ก็คือราคาสินค้าที่ถูก เพราะนั้นเนี่ยจังหวะที่เราหาเนี่ยเราจะต้องหาแล้วว่า เฮ้ย discount zone เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่ง discount zone เนี่ยมันคือราคาต่ำกว่า 50%ของแนว Fibo อ่ะเราไปที่ M30 ก็ได้เพื่อทำให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้น อ่ะราคาเนี่ยมันต่ำกว่าแนว Fibo คือ 50%ถูกปะซึ่ง พอเราดูอันถัดมาเนี่ยเราก็จะมี demand หลาย demand เนี่ยในการเข้า แต่ว่าเครื่องมือหนึ่งที่เราคัดกรองได้แล้วนั่นคืออะไรครับ ถ้าต่ำกว่า 50%ก็คือเราจะกรอง demand ไปหลาย ๆ ตัวได้เลย อันถัดมาครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี demand ตรงบริเวณโซน 61.8 เห็นไหมนี่นะครับ demand เนี่ยมันมีตรงบริเวณโซน 61.8เนี่ย50%เนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็น demand zone แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่มี demand เนี่ยก็คือบริเวณโซนนี้นี่ก็คือบริเวณโซน 78.6 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจึงมีการตั้งคำถามว่าแล้วเราจะเลือกโซนไหนดีเพื่อให้ได้ risk reward ที่มากกว่าปกติ เราก็จะต้องไปดูอันถัดมานั่นคือ step ที่ 3 คือการดู confluence zone confluence zone ก็คือ ตรงเนี้ยบริเวณชุดเนี้ยมีจังหวะที่ราคาเนี่ยมันมีรูปแบบ pattern อะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากโครงสร้างราคาเนี่ย ตรงเนี้ยเราเห็นว่าบริเวณโซน 88.6 เนี่ยมันคือ QM zone นะครับ QML zone นะครับ QML zone ซึ่งถ้าเราเห็นว่าตรงบริเวณโซน 88.6 เนี่ยมันคือ QML zone ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะตั้ง buy limit order ตรง demand rally base rally ตรงนี้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหน้างานคืออะไรครับเพื่อนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นหน้างานคือราคาเนี่ยไม่สามารถลงไปถึงบริเวณโซน QM ได้ ราคานะครับมีการแสดงรูปแบบ price pattern ที่เราเรียกรูปแบบนี้ว่าอะไรครับ double bottom พอจังหวะที่ราคาเนี่ยมีการแสดง double bottom เนี่ยผมเนี่ยเห็นแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ลงไปบนโซน QM แต่ว่าก็ใกล้ๆ QM ก็ถือว่าใช้การได้เนาะผมก็เลยรอให้ราคาเนี่ยมีการเกิด bottom พอจังหวะที่ราคาเนี่ยเกิด bottom เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มเข้าเทรดด้วยฝั่ง buy ชุดนี้นะครับ นั่นคือบริเวณโซนนี้ นี่ อันนี้คือ 1 ไม้ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมีการดันจนเกือบเกือบจะทะลุเนี่ย ผมก็ใส่ไปอีก 1 ไม้นะครับ ผมก็ใส่ไปอีก 1 ไม้ โดยที่TP ของผมเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณโซนนี้เลยครับ โซนประมาณนี้ประมาณกรอบๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ยประมาณ 2,000 กว่า point เนาะแล้วก็ stop loss เนี่ยนะครับของผมเนี่ยจะอยู่ที่หลุด demand ตรงนี้เองนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ประมาณ 1%เนี่ยอ่ะผมตีไว้ประมาณ 1%ซึ่งชุดนี้เนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 RR แล้วก็เก็บออเดอร์เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการตั้ง TP แบบนี้มันก็ถูกต้องแหละ แต่ในบางกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราตั้ง TP ได้จริงๆเนี่ยความเป็นไปได้ของมันเนี่ยในชุดนี้เนี่ยมันควรจะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ นั่นคือถ้าเกิดผมถือต่อเนี่ยผมอาจจะได้ประมาณ 7 RR โดยประมาณเนาะซึ่งเราดูจากโครงสร้างราคาแบบนี้เราจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมว่า อันนี้คือวิธีการเล่นในรูปแบบของ Smart Money Concept อ่ะเราลองมาดู step ที่ 1 ก่อนหา Market Structure ให้เจอ Step ที่ 2 นะครับ step ที่ 2 คือพอหา Market Structure เจอ Change of Character เจอ Break of Structure แล้วเนี่ย ให้หา Demand Supply Zone ที่เป็นโซน Discount ถ้าฝั่ง sell ก็จะเป็นโซน Premium แล้วก็หา Fibo ก็คือ Demand กับ Fibo นั่นแหละ แล้วก็ step ที่ 3 นะครับ หารูปแบบ Confluence ด้วย Price Pattern ไม่ว่าจะเป็น QM Falling Wedge Rising Wedge อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคามันไม่ถึงให้รอดูว่าในบริเวณชุดนั้นเนี่ย มันจะมีรูปแบบอะไรบ้าง เช่นอาจจะเป็นรูปแบบของ bottom แล้วก็หาจังหวะในการย่อ แล้วก็วาง stop loss เนี่ยให้เหมาะสมเนาะนะครับ แล้วก็วาง TP ที่แนวรับหรือแนวต้านถัดไปนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ